เจ้าสาวโฮหนัก ซุปตาตัวแม่โผล่เซอร์ไพรส์งานแต่งเป็นแฟนคลับมา 20 ปี แฟนคลับเผยนาทีสุดประทับใจในงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่ง จู่ๆแขกที่ไม่มีใครคาดคิดก็เข้ามาเซอร์ไพรส์ทำเอาเจ้าสาวร้องไห้โฮออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ซึ่งแขกท่านนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนที่ทุกคนรู้จักกันดี นั่นคือนุ่นวรนุช นางเอกชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยนั่นเอง โดยนุ่นวรนุชเซอร์ไพรส์งานแต่งแฟนคลับเจ้าสาวซึ่งเป็นแฟนคลับนุ่นวรนุชมานานกว่า 20 ปี ถึงกับร้องไห้ออกมาทันทีที่เห็นดาราในดวงใจเดินเข้ามาในงานพร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ ซึ่งทั้งงานไม่มีใครรู้มาก่อนว่านุ่น วรนุชจะมาร่วมงานแต่งด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้นนุ่นวรนุชเพิ่งบินกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์ลงเครื่องตอน 11 นาฬิกา และตรงมางานแต่งแฟนคลับตอน 12 นาฬิกา ทันที สร้างความปลื้มใจและตื้นตันใจให้กับเจ้าสาวรวมถึงแขกในงานอย่างที่สุด นอกจากนี้ยังร่วมถ่ายภาพสวยๆเก็บเป็นความทรงจำที่สวยงามในวันสำคัญของแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง ซึ่งเจ้าสาวได้เผยความรู้สึกว่า พี่วอขอบคุณอีกครั้งนะคะ นิวดีใจมากๆที่มีพี่อยู่ในวันสำคัญของนิว พี่วอเป็นแรงบันดาลใจให้นิวตั้งแต่เด็กๆและเป็นพี่ที่น่ารักกับนิวเสมอมาตลอดเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา ขอบคุณจริงๆค่ะ